ก็ตกลงกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ JKN Global Group ซึ่งณขณะนี้เนี่ยมีการจับมืออย่างเป็นทางการร่วมกับช่อง Top News นะครับในการทำรายการร่วมกัน แต่ในส่วนของการแถลงต่อตลาดหลักทรัพย์เนี่ยไม่มีเรื่องของวงเงินนะครับว่าตกลงวงเงินกันรวมทำธุรกิจเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งณขณะนี้เนี่ยทาง JKN ยังมีสัญญานะครับอยู่กับทางกสทช.ในเรื่องของลิขสิทธิ์ในการออกอากาศอยู่นับจากนี้ไปอีก 5 ปีครับ ซึ่งเดิมเนี่ยช่อง JKN เนี่ยก็คือช่อง News TV 18 นะครับหรือ Daily News TV โดยดำเนินการโดยบริษัท DN Broadcast จำกัดครับ ซึ่งมีการประมูลช่องโทรทัศน์ระบบดิจิทัลประเภทธุรกิจระดับชาติจากกสทช.ครับในราคา 1,310 ล้านบาทและได้หมายเลขช่องอยู่ที่ช่อง 18 ครับจัดอยู่ในหมวดของช่องข่าวนะครับความคมชัดปกติ ซึ่งทีวีดิจิตอลก่อนหน้านี้ถ้าดูข่าวกันนะครับเขามีการคืนใบอนุญาตทั้งหมด7รายแต่ทาง News TV เนี่ยไม่ได้คืนนะครับพอมีคนสนใจเข้ามารับช่วงต่อนั่นก็คือ JKN นั่นเองต้องจับตาดูหลังจากนี้ครับว่าช่อง JKN 18 ที่ร่วมจับมือกับทาง Top News เนี่ยจะเป็นอย่างไรจะสามารถเรียกความนิยมกลับมาได้หรือไม่